พ่อน่ะมักไอ้เฮียงก็มัก ไอ้เฮียงก็บ่สบายแน่เป็นไข้ ว่าพิมพ์บ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นเผาน้องน้องเป็นไข้ หาก็เป็นสองมื้อนี่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้เฮาก็ได้อาหารแซ่บได้ น้องงัวนั่นแหละ แบบต้ม เอาน้ำต้มร้อนๆแล้วก็ได้กิน เป็นปีแล้วบ่ได้กินหาก็กินมื้อนี้ และ บ่ได้ซื้อเอาได้ลุงเพิ่นบ่ได้กิน แล้วก็อ้ายของแม่พิมพ์มื้อนี้แม่พิมพ์เพิ่น ไปหุดข้าวให้หรือว่าไปเก็บข้าวให้และมีแต่ เฮากับลูกเลยอยู่สามคนลูก ผู้บ่าวพิมพ์กำลังล้างหน้าแล้ว กินข้าวแล้วสิไปโรงเรียนได้เพิ่นก็ได้
สบายดี
<laughs> เอาเอาเอาพยายามเรียนให้เก่ง เรียนจบมาก็สบาย บ่เป็นนักเรียนนี่ก็บ่ได้ได้คนเฮา บัดใหญ่มาน่ะ หาสูบยาหาเล่นนั่นเล่นนี่ก็บ่ได้ แต่ก็ลูกผู้หลาหาก็เซา เมื่อวานนี้เด้แต่ก็ยังเด้เซานี่ก็ยังแน่แบบ ซักยาก็บ่ได้ มันเป็นไข้ เป็นวินแบบนี้ ก็คนอยู่บ้านเฮาหลายคู่หลายคนเด้มันเป็นพยาธิ ผู้นี้เศร้าผู้นี้เป็นผู้นี้เศร้าผู้นี้เป็นบ่แม่นว่า เฮือนเบาเดือน หลายๆหลังคาเฮือนอยู่เป็นไข้ แล้วเมื่อวานนี้ค่อยกลับมาแต่ป่าแล้วไปเบิ่งน้องดาน้องดาก็ เป็นไข้อยู่บางคนน่ะเลือดออก ซื้อยาแน่แล้วก็ซักยาแน่เงินน่ะเบิด แต่เวลามันเป็นไข้น่ะบ่เซาจักเทื่อพี่น้อง <laughs> เฮือนเฮือนพ่อ แล้วก็ น้องสาวผู้ลาเป็นไข้เลือดออก แล้วก็พ่อเป็นไข้แบบเลือดออก แล้วก็ต่อมาแหละอาเฮียง แล้วก็ต่อมาน่ะ น้องลาอีกเด้วันนี้ และสำหรับเบาเดือนยังอยู่สุขภาพแข็งแรงนึงมาแบบตอนเช้าหรือว่าตอนแลงค่อยไปนั่นไปนี่เด้ บางที กินเบียร์หนึ่งป่อง เข้าป่าคือกันคันถ้าแบบ เงาเงาบ่กินเบียร์บ่ได้ไปใส่ไปนี่ แล้วมีแต่อยู่กินกับนอนนี่โอ้ยบ่ฮอดช่องมื้อนี่ ได้พอโลดแบบพยาธินี่นะ น้ำ ต้มน้ำร้อนๆแล้วมามาใส่อาหารเลย สองสามเทื่อล้างแหละ มีแต่ต้ม ล้างให้มันสะอาด นี่ เบาพิมพ์ก็บ่กิน แล้วมีผู้เดียวเฮาได้กินนี่ แม่พิมพ์ก็ไปแล้ว แล้วบางทีเฮาเฮ็ดกินแล้วต้มแบบ เฮ็ดคักๆแล้วสิให้เบาเฮียง แล้วสิให้พ่อ พ่อน่ะมักไอ้เฮียงก็มัก อืม มันงามอีหลีเดะ เฮาล้างเทื่อเดียวสองเทื่อนี่ ยังบ่คักอยู่เลย อันนี้หาก็ได้สดๆมื้อเช้านี่โลด ต้มน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วภายในอยาก ไอ้เข็มอยากบ่ไอ้เข็มอยากบ่เช้าเป็นไข้แล้วบ่
เอ็ม
เขาเจ้าสามคนนี่ไปอยู่เฮือนปู่ตลอดเลยเฮือนปู่เฮือนย่า ไปอยู่เฮือนไอ้เฮียง ไอ้เฮียงก็บ่สบายแน่เป็นไข้ ต้มแบบต้มด้นๆเลยเด้ อืมเป็นอันนั้น บ่คาว สาวลอยเป็นไข้ฮะฮะ อืมกินข้าวไว้ไงไว้ กัญญาดิสาวแล้วบ่ สาวเป็นไข้แล้วบ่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  บ่พิมพ์เพิ่นกินข้าวก่อน บ่กิน น่องวัว กินปิ้งนก <laughs> ปิ้งนกเป่าได้นกเป่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้กลับมาแต่ป่า อืม ข้าวยังใหม่อยู่ อ้าวพิมพ์กินไว้แล้วกินไว้แล้วจะพาไปโรงเรียนแน่ได้เพิ่น แซ่บบ่
ครับ
ปนนกกับ เล่นเกมเลือกอันใดคักกว่า <laughs> สิใส่ว่าสิมักเกมอยู่ดอกนกเป่านี่มัน ป่นเอาบ่แซ่บตำ ต้มนี้ อาหารสุดแซ่บเมนูแบบ คนเฒ่าผู้แก่มัก และวัยรุ่นก็มักคือกันแต่ส่วนหลายคนอยู่บ้านเด็กน้อยบ่กิน และอายุสิบ ขึ้นไปกินได้ แล้วเรามาล้างฝักแล้วก็ใบมะขามอ่อนๆใส่หัวฉินไข่ ฝักนางเลิศก็มีอยู่แล้วฝักนางเลิศแล้วก็ผักหอมบัว มาล้างฝักก่อน ต้มให้มันสุก บ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้บ่พิมพ์ อาจารย์บ่มาบ่อาจารย์ นายครูเพิ่นขาดตลอดแต่ละมื้อ เรียนยังบ่ปกติอยู่ บางมื้อน่ะเข้าโรงเรียนบางมื้อบ่เข้าโรงเรียนบ่พิมพ์ ผักบัว ใบมะขามอ่อนแล้วก็ ปรุงใส่เลยกำลังสุกแล้ว อืม ตำแจ่ว <laughs> ตำแจ่วแบบเอา มะพริกดิบ แล้วก็ป่นใส่แบบใส่ลูกโดดแน่ ตำแน่ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิให้อ้ายเฮียงเพิ่นปรุง
สวัสดีเด้อพี่น้อง ต้มสัวต้มสัว
นี่ใส่น้องดาวว่าเจ็บหัวยังบ่เซาอยู่
ยังจะน้อยพาไปห้องหมอ มีแต่คนเป็นไข้
ต้มสุกแล้วก็ซอยซอยแล้วก็สุกเรียบร้อยไอเหียงเพิ่นปรุงใส่
เป็นนี่ โอ้
มาลองชิมมือเพิ่นโดนแล้วบ่เข้าป่ายังจะมื้อสิเข้าป่านี่
บางเถื่อก็มื้อนี้บางเถื่อก็มื้ออื่น
เออ
เข้าในห้องนี้กันคือสิบ่มีน้องดาเราบ่สบาย
เมื่อวานนี้เรากลับเลยแบบเข้าป่าบ่พร้อมกันตลอด <laughs> ยอมรับบุคคลอยู่บ้านเป็นไข้หลายเลยจนบ่คาอยู่เฮือนแล้วจังหน่อยมันติดเชื้อติดเชื้อตลอดพยา
เผ็ดได้ใจขนาดเลย
ตักเอารถตักเอารถคอยจังหนะก่อนกินหากะแปดโมงนี่สิบโมงสิบเอ็ดโมงกินข้าวคักอยู่ มันก็เพราะนะบ่ต้องการกินข้าวเช้าตลอด กินข้าวเที่ยงเลยกินกาแฟโอเคอยู่ นี่แหละเฮานี่ มันแพงเลยนะนี่
น้ำอ้อยนา
เออน้ำอ้อยนา
เด้อพาแขกกิน
กินอันนี้ก้อนแล้วก็กินอันนี้โอเคเลย
พอมักแท้
อืมมันแซ่บอาหารนี่เฮ็ดกินเรียบร้อยแล้วมาลองชิมมือไอเฮียง และเพิ่นน่ะหลังจากเฮ็ดกินแล้วก็ไปกินตักเป็นถ้วยแล้วไปกินเฮือนเฮือนไอเฮียงกับเฮือนเบาเดือนกับประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบเมตรประมาณนี้แหละเบาเดือนน่ะย้ายย้ายเฮือนใหม่แล้วทำบิดน่ะไปอยู่นำกันอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็ได้ลูกได้เมียแล้วก็ไปย้ายอยู่ทางพี่อีกแล้วอยู่พุ่นน่ะน้องดาน้องชายละน้องชายลาแน่นะก็น้องสาวลาแน่กินข้าวอยู่พุ่นแล้วเฮามื้อนี้น่ะขาดบ่มีความสุขแล้วแม่พิมพ์ไปเกี่ยวไปเก็บข้าวให้หรือว่าไปหูดข้าวให้ต้มมักทั่วมักทั่วมักทั่วต้มอืมมันหอม
สุกเรียบร้อย
อืมก็หอกเบนมันต้มเนาะคนเฮาต้องต้มกิน กินยากอีหลีเกิดเป็นคนเกิดเป็นลูกผู้ชายบ่คือกับชีวิตสัตว์ชีวิตงัวควายอยู่ใกล้ๆไม่ฮ้อนเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงอาวปานาอาวนาสาวนาบ่าวกินข้าวนำกันและมื้อนี้แบบเฮาได้อาหารหายากได้แต่ละปีแบบได้กินเทื่อนึงมันหากินยากอีหลีและคนเฮาต้องเปลี่ยนอาหารการกินบ่คือกับชีวิตสัตว์ใดเมื่อใดจะกินหญ้า บ่คือกันกับงัวควายแต่คนเฮามื้อนี้น่ะกินเหล้ามื้อน่ะกินเบียร์มื้อน่ะซอยจุ มื้อต่อไปได้กินปลาได้กินกบเขียดแบบนี้ อันนี้ก็แบบยากๆแน่ อืมมาสดน้ำก่อน อืมมามามาเด้อเอาเข้าก่อน
เสียบแล้วเอาเข้าก่อน
นี่นี่มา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  ป้ามันยังลองกินได้บ่นี่ เอาลองลองลองนี่นี่นี่เฟรมมักถั่วนี่มันแซ่บ ต้มถั่ว
อาจารย์หนึ่ง
บ่พิมพ์บ่ได้ไปโรงเรียนคนขี้คร้าน มื้อนี้ได้พักอีกแล้ววันจันทร์ก็พักวันเสาร์อาทิตย์ก็พัก แล้วก็น้อง น้องพิมพ์ยังบ่สบายนอนแล้วเป็นไข้ผู้อ้ายอ้ายผู้นี้ เป็นไข้สองมื้อแล้วเด้ พังเบิ่งคันถ้าบ่เซาเราสิมาซักยาอีก น้องดาก็ไปซักยาแล้ว น้องดากินยาก็บ่ได้ บ่มักกินยาแล้วบ่มักซัก บัดเป็นไข้น่ะยาก ยังหลายอยู่ถ้าเบิดตักอีก ไอ้เฮียงเพิ่นซอยซอยน้อยๆน้อยๆสำบายบ่พิมพ์กินสำบายเฮากิน คันถ้าตอนใหญ่ๆน่ะกินยาก เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้บ่ก็มันได้ยากก็ เฮ็ดยัง อืมจ้ะ จ้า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 แอมแอม นี่มักบวบมักบวบ อืม มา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  เชฟเชฟ ได้น้องวัวน้องงัวน้องงัว บ่พิมพ์ทำมิดว่าว่าบ่อยากกินบัดเพิ่นลองนะแซ่บเด้ ก็สำหรับไผมักแซ่บอยู่ นี่แซ่บพิมพ์เอ้ยแซ่บต้มหมกถั่วบ่แซ่บดอกนี่แซ่บหลาย
นี่กินไข่ไก่
อืมไข่ไก่เขียวเอาเอาเอาแซ่บแซ่บแซ่บตำถั่วก็พอได้กินเนี่ยนี่ตำแล้วก็ปิ้งกบปิ้งเขียดช่วงนี้คันถ้าใส่เบ็ดกบได้หลายเลยใช้ตามห้วยแล้วก็ตามนองนองนาแถวนาอืมเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่คนรอหมดเราสามคนมีแต่ผู้น้อยๆนั่นแหละเรากว่าหมู่เห็นบ่อ๋อทางไหมฮะอ๋อก็คือว่ารอนั่นแหละอ๋ออ๋อทางสุดรอเลยรอคักอืมอืมแน่ยิ้มแล้วอ๋อไหมฮะอืมบ่พิมพ์ก็กินบ่หลายแล้วก็ลูกชายผู้น้อยก็บ่กินผู้อ้ายเป็นไข้แน่แล้วก็บ่กินแม่พิมพ์เพิ่นไปแล้วไปประมาณหกโมงเจ็ดโมงไปแต่เช้าๆไปเก็บข้าวไร่ออกให้ลุงและชวนเฮาบ่มีไร่บ่มีนาโอ้เค็มไม่เค็มเอามีดมาฟันจนเบิดมังอึ <laughs> ขี้ดื้อลีบักหน่อยผู้อายยังนอนอยู่บ่พิมพ์นะเผาน้องเผาน้องน้องน้องเป็นไข้ไข้แน่มีพัดลมอยู่แล้วก็ไข้แน่มีพัดลม <laughs> อืมบ่พิมพ์บ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นเผาน้องน้องเป็นไข้หาก็เป็นสองมื้อนี่เมื่อวานนี้นะฮากได้แล้วก็โตฮ้อนอันนี้นะไข้ขึ้นแล้วแล้วก็ยังบ่สบายอยู่เอ๊ะเอ๊ะเป็นแบบเมื่อยๆเลยเป็นไข้น้ำเมื่อยบางคนน่ะเลือดออกต่อหน้าเฮือนเบา Deun เขาเจ้าน่ะขึ้นมาตัดหรือว่าขึ้นมาเก็บหมากเข่งเบิ่งสิซูมให้พี่น้องให้เบิ่งเด้อนี่ <laughs> ยอมรับว่าเก่ง เด็กน้อยนะผู้หญิงเลยพี่น้อง พุ่น ต้นมะเข่งบักใหญ่พี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งนี่ คันถ้าเฮานะขึ้นบ่ได้ดอกลมแน่ ลมนะค่อนข้างแห้งอยู่ ลมหน้าพุ่น เอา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 ระวังไว้ระวังไว้เบิ่งลม อ๋อพี่น้อง กระเพรานะทางล่างเลยสังเกตเบิ่งกระเพราอะไรกับฟ้า เด็กน้อยผู้หญิงเนี่ยนี่ สำกับลิงเลย บรรยากาศอยู่แคม เฮือน นี่ น้องมาสองโตสามโตสิพาเข้าป่า มักเข่งกำลังสุกเขาเจ้านำมักแล้วก็ต้มกินส้มก็ได้ บางคนน่ะมักกินส้มส้มกินดิบ ก็โอเค นี่ กินข้าวกินน้ำอิ่มอยู่แต่บ่มีความสุข <laughs> แม่พิมพ์เพิ่นไปไกล แล้วนึงมาแบบเมื่อยๆเนี่ยได้กินข้าว ถ้าแบบต้มไก่ได้ซีนฟัน ซีนงัวแบบนี้เด็กน้อยน่ะกินน้ำแล้วนี่แบบได้น้องงัวมาเขาเจ้าบ่ได้กิน นี่อยู่หลังบ้านนี่ เด็กน้อยคู่มือคู่มือขึ้นมาเก็บ อย่าเผาขึ้นได้แบบเด็กน้อยยังอายุ สามสี่ ปีนั่นแหละ เขาเจ้าน่ะขึ้นมาเก็บแล้วก็เอาฟาร์มมาขึ้นมาฟันแล้วก็คอยนาย่านเขาเจ้าน่ะตกน่ะตายนึงมาอันตรายแต่เขาเจ้าน่ะหายเด้ สำหรับ คอยบอกนะ เพิ่นน่ะ เข้าใจผิดย่านเฮาห่วงห้ามมาเข่งแท้จริงน่ะคอยบ่ให้ขึ้นแบบเด็กน้อยมันตกมันตายเพิ่นว่าโอ้ยเจ้าน่ะได้ซ้ำมะเข่งนี่บ่ให้กินก็บ่แม่นพี่น้องต้นมะเข่งก็ต้นใหญ่เด้เขาเจ้าน่ะขึ้นโอ้โธ่ยอมรับว่าเก่งเขาบักบัก แล้วอยู่หลังบ้านมื้อนี้บ่ได้ไปไส อยู่เฮือนอยู่ซาน <laughs> กับบ่มีหยังมาพักมาต้อนพี่น้องแล้วเฮาพักผ่อนก่อนแล้วก็ยังเบิ่งลูกชาย ผู้กลาง ยังเป็นไข้ถ้าบ่เซาเจ็บแล้วเฮามาซักยา แล้วก็จังน้อยตอนแลงจังน้อยสิไปเบิ่งน้องดาอีกเด้น้องดาก็บ่สบายแล้วครอบครัวเขาเจ้าน่ะพ่อ แล้วก็แม่น้องสาว ลาแน่แล้วก็ไข้ขึ้นแน่พ่อน่ะไข้ ดีขึ้นแล้ว แล้วเขาเจ้าน่ะสองคนสามคนน่ะเป็นเลือดออกแต่ไอ้เฮียงน่ะเซาแล้วก็น้องดา ยังกลับมาแต่ป่าแล้วก็เป็นไข้และคนแบบบ่กินยาแน่ซักยานะบ่มักเวลาซักยากินยา แล้วก็ทางพังเบิ่งคันเพิ่นน่ะเซาเจ็บแล้วบ่เดินสิพาเข้าป่าถ้าเพิ่นบ่สบายก็ให้พักผ่อนก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้องก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจผู้ติดตามและรับชมขอบใจลุงป้าน้าอาวน้าสาวน้าบ่าวขอบใจเบิดเด้ออยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ไปพ้อกันอยู่ป่า.